สรุปแล้วเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ได้ตรงซอย 1 อ่ะขี่รถเยื้องๆมาหน่อย คนเยอะเหมือนกัน นี่ ซอย 1ของหนองปลาไหลมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหม กว่าจะหาที่ได้ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าละมาออกบ้านมาตั้งแต่9 โมง <laughs> ไปวนอยู่ดอกกาย นานอยู่เหมือนกันไม่มีที่ อันนี้ก็อันเนี้ย ซอย 1ไม่รู้จะมีตัวป่ะ มารอลุ้นกันลุย ยังไม่ได้ตีเบ็ดนะเดี๋ยวตีเบ็ดก่อน มาแล้วของคนข้างๆมาแล้ว นี่แน่นอนเขาว่างั้น <laughs> ลอกออกวิดวิดวิ่งมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้แล้วเอาสวิงครับสวิง สวิง ทำเชิญหน่อยเขาไม่เคยตัก
หนูตักตลอด
อ้าวเหรอ <laughs> เมื่อก่อน <laughs> ไอเราได้ยินว่าไม่เคยตักนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยบ่อยากตักเลยถอดสะดุ้ง ชอบเลยปลานิ่น
ตักหน่อยไหนๆก็เอามาแล้ว <laughs> โอ้ มาแล้ว ไซส์เกือบแว้น กินเบาเหรอ เอาเหรอ อันนี้เม็ดโฟมใช่ไหมครับ อ้าวเราก็มีสิทธิ์สิอย่างเงี้ย <laughs> เอาละกูต้องรีบกินข้าวละ <laughs> อยู่ไม่ได้ละ ใครบอกไม่มีปลาไง ใครบอกไม่มีปลาเนี่ยมาแล้วเนี่ย ในน้ำมันต้องมีปลาแหละ <laughs> ตำบังหงตำซั่ว กับอ่างหนองปลาไหลดู เอาให้เผ็ดจวดไปเลย <laughs> สะโด
ดีมันกัดดวงเบ็ด
อ๋อมันดีมันติดตัวเบ็ด
ครับ
มันจะโดนเชือกขาดแล้ว
ขาดแล้ว
เดินขาดแล้ว มาไงเราอ่ะ
ถ้ามันกัดเชือกก็ใส่หน้าก็น่าจะขาดแล้ว
เอาเลยครับผมก็เพิ่งเผ็ดมาเมื่อกี้ <laughs> กำลังจะหายเมื่อกี้ ไง ร้อนเหรอ ร้อน ร้อนใช่ไหม เนี่ยลงเล่นน้ำอ่างเนี่ย
นั่งมองหน้ากันเลยสองตัว
อ๋อนู่นอีกตัว ร้อนสิท่า บอกแล้ว
โอ้ยนู่น
โอ้ฝั่งนู้นเอาปลานิลขึ้นอีกแล้ว เนี่ยฝั่งเราก็ดูแต่หมาเนี่ยสองตัวนั่งหาวใส่กัน <laughs> เราก็ดูหมานั่งหาวอยู่เลยเถอะฝั่งนู้นก็ปลานิลขึ้นอีกแล้ว
ที่ขายโลเท่าไหร่ว่าเขาไปเลย
ถามเขาดิไอ้คนข้างๆนะครับขายโลเท่าไหร่ ดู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  โอ้ โล 2 มั้งเนี่ย โอ้ กุ้งอย่างเดียวเลย
กุ้ง ใช่ไหมครับพี่
โอ้ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ไหนนะ เราจะบอกวิธีตกตะเพียนนะครับ วิธีตกตะเพียนก็แค่เอาขนมปังกับรำมาผสมกันแล้วก็ปั้น แล้วก็ตีลงไปที่อ่างหนองปลาไหลก็จะได้อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เม็ดโฟมด้วย อันนี้เนี่ยแล่เอาเนื้อปลาตะเพียนด้วยกันตีลงไป มันก็ยังกิน <laughs> ดูสุดยอดไปเลยไหมล่ะ